การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐถือเป็นการแสดงออกทางประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นานาประเทศล้วนจับตาผลการเลือกตั้งที่จะเปลี่ยนทิศทางโลกได้ จึงไม่แปลกที่นักการเมืองจีนจะจับตาการเลือกตั้งของสหรัฐอย่างใกล้ชิด สื่อจีนนำเสนอศึกชิงประธานาธิบดีสหรัฐได้จำกัดเพราะภาครัฐควบคุมเนื้อหาสื่อด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง แต่ความจริงคือพรรคคอมมิวนิสต์ไม่อยากให้ประชากรจีน 1,400 ล้านคนของตนเอง มีอารมณ์ร่วมไปกับเสรีภาพในการเลือกผู้นำของตนเองมากนัก เพราะภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์นั้น ชาวจีนแทบไม่มีสิทธิ์กำหนดทิศทางทางการเมืองของประเทศได้เอง แต่ปีนี้ปัจจัยมากมายได้เปลี่ยนไป ไม่ว่าจากการระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลต่อการเลือกตั้งและเศรษฐกิจสหรัฐ ไม่นับรวมความแตกแยกลึกจาก 4 ปีภายใต้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ดังนั้นรัฐบาลจีนจับตาการเลือกตั้งของคู่แข่งทางอำนาจโลกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป และด้วยจุดยืนที่เหนือกว่า เพราะในขณะที่สหรัฐมีผู้เสียชีวิตจากโรคร้ายมากขึ้นทุกวัน เศรษฐกิจซบเซา แต่จีนเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนปราศัยเมื่อเดือนที่แล้วว่า ความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ที่จีนได้รับจากการต่อสู้กับโควิด -19 ได้แสดงให้เห็นถึงข้อดีของภาวะผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์จีน หากมองในปัจจัยเรื่องโควิด -19 จีนคงไม่ต้องสนว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีใหม่ หรือทรัมป์ได้ไปต่อหรือไม่ เพราะจีนชนะศึกโรคระบาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากมองในด้านเศรษฐกิจล่ะ จอห์น ซุตโวชผู้สื่อข่าว BBC ประจำกรุงปักกิ่งของจีนได้พูดคุยกับผู้ประกอบการจีน ซึ่งส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยากให้ทรัมป์ชนะ ถ้าเป็นไบเดนอาจจะดีกว่า นั่นเป็นเพราะรัฐบาลทรัมป์ดำเนินนโยบายกดดันทางเศรษฐกิจจีนมาโดยตลอด ทั้งตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากจีน รวมมูลค่ากว่า 362,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงหนึ่ง ไม่นับรวมมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจด้วยเหตุผลว่าจีนละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ฟันธงไม่ได้ว่าจีนอยากให้ทรัมป์แพ้จริงๆ ศาสตราจารย์หยางสู้ถงอธิบดีสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยชิงหัวในกรุงปักกิ่งชี้ว่า หากมองถึงผลประโยชน์ของชาติ จีนอยากให้ทรัมป์ชนะไม่ใช่ไบเดน นั่นเพราะทรัมป์จะทำลายสหรัฐมากกว่าไบเดน ไม่ใช่ว่าทรัมป์บั่นทอนผลประโยชน์ของจีน หรือพูดง่ายๆ จุดยืนของจีนในเวทีโลกจะมีภาษีที่ดีขึ้น หากทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีต่ออีก 4 ปี และทำลายสหรัฐเองจากภายใน โดยที่จีนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นโยบายอเมริกาต้องมาก่อนของทรัมป์ที่นำสหรัฐถอยห่างจากความร่วมมือระดับสากล ทั้งความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิก ข้อตกลงปารีสเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อน และการถอนตัวจากองค์การอนามัยโลก เปิดช่องว่างขนาดใหญ่ที่จีนได้โอกาสทองเข้ามาเติมเต็ม เรียกว่าจุดไหนทรัมป์ถอย สีจิ้นผิงก็พร้อมเข้ามาอุดรอยรั่ว
文明冲突陷阱，相互尊重各国自主选择，各国紧密相连，人类命运与共。任何国家都不能从别国的困难中谋取利益，从他国的动荡中收获稳定。
如果以邻为壑，隔岸观火，别国的威胁迟早会变成自己的挑战。
อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทรัมป์ จอห์น โบลตันเปิดเผยว่า ทรัมป์เคยเห็นด้วยกับการกวาดล้างชาวมุสลิมอุยกูร์ของสีจิ้นผิง แม้ภายหลังจะปฏิเสธก็ตาม ทรัมป์เองยังดูแคลนไบเดนที่เคยหนุนการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วจีนอาจจะเกรงกลัวโจไบเดนมากกว่าทรัมป์ก็ได้ ในแง่ของอุดมคติประชาธิปไตย เพราะไบเดนจะเป็นสะพานสานสัมพันธ์กับพันธมิตรประชาธิปไตยที่ท้ายสุดจะร่วมกันกดดันจีน ตรงกันข้ามกับทรัมป์ที่สะบั้นสายสัมพันธ์กับพันธมิตรเหล่านี้ ไบเดนเองเชื่อว่าจะกดดันจีนในด้านสิทธิมนุษยชนมากกว่าสมัยทรัมป์แม้จะผ่อนคลายกำแพงภาษีลง รวมถึงอาจร่วมมือกับจีนในการแก้ปัญหาโลกร้อน แต่ผลประโยชน์เหล่านี้อาจไม่ใช่สิ่งที่จีนต้องการ ท้ายสุด สิ่งที่รัฐบาลจีนอาจจะหวาดกลัวมากที่สุด คือประธานาธิบดีสหรัฐที่จะนำพาประเทศกลับสู่ครรลองแห่งคุณค่าประชาธิปไตยสากล ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง และแสงสว่างของความถูกต้อง ที่จะยิ่งข่มเน้นความอยุติธรรมด้านมนุษยธรรมที่จีนกระทำกับประชาชนของตนเอง แต่หากนำปัจจัยด้านอารมณ์ อุดมคติทางการเมือง และอคติต่อตัวบุคคลออกไป อาจพูดได้ว่าไม่ว่าใครจะชนะการเลือกตั้งวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ จีนมีแต่ได้กับได้ ไม่ทางภาพลักษณ์ในสายตาโลกก็ผลประโยชน์ทางการค้า